วันนี้มาถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงเสียงเชียร์นั่นเองค่ะ
ช่วงโควิดที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ออกกองเลยนี่ก็ถือว่าเป็นกองแรกที่ได้ออกหลังจากที่อยู่บ้านมาประมาณสองเดือนค่ะก็รู้สึกสนุกดีค่ะ
พอวันนี้ได้มาทำงานก็คิดถึงบรรยากาศ แล้วก็พี่ๆที่กองถ่ายก็คือใจดีมากบอกว่าคอย support ทุกๆด้านเลยค่ะ
ชอบอ่ะหนูมันจะมีท่านี้ใช่ไหมแบบเตะเตะเตะแต่หนูแบบ add ไลน์เพิ่มแบบเอาหัวไปด้วย <laughs> ให้แบบว่าให้ดูว่ามันมันจริงๆ เพราะว่าเป็นเพลงแบบแบบเสียงเชียร์อะไรอย่างงี้ด้วยก็เลยแบบขยโยกหัวตามไปด้วย
ก็ท่อนฮุกนะคะก็จะเป็นเสียงเชียร์แล้วก็ต่อยแล้วก็ร้องก้องดังสุดหัวใจประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นท่อนที่เขาเรียกมันเป็นท่าที่ตรงกับท่อนร้อง
Thai League ทุกทุกแมตช์ เอ ไอ เอส Play Thai League ทุกทุกแมตช์ เอ ไอ เอส Play Thai League ทุกทุกแมตช์ เอ ไอ เอส Play Thai League ทุกทุกแมตช์ เอ ไอ เอส Play
ค่ะเนยก็ขอส่งกำลังใจให้พี่ๆนักกีฬาไทยลีกนะคะ ทุกคนสู้ๆนะคะ พวกเรา บี เอ็น เค โฟร์ตี้ แล้วก็เชื่อว่าคนไทยทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ๆเสมอค่ะ
ฝากดู เอ็ม วี เสียงเชียร์กันเยอะๆด้วยนะคะ ก็เป็นเพลงที่พวกเราก็ถ่ายทำกันถึง สอง วันเลย ก็อยากให้ทุกคนได้ดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
อยากขอฝากทุกคนนะคะ ช่วยให้กำลังใจพวกเราแล้วก็ฟังเพลงนี้กันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อที่จะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเสียงเชียร์ไปกับพวกเรานั่นเองค่ะ
เพื่อนๆข้างหลังก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขมากค่ะนอกจากจะพูดกันไม่หยุดแล้วยังกินกันไม่หยุดด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ลูกค้า เอ ไอ เอส ดูสดบอลไทยกว่า หกร้อย แมตช์
ฟรีที่ เอ ไอ เอส Play
บนเครือข่าย เอ ไอ เอส ห้า จี ที่ดีที่สุด
Thai League ทุกแมตช์บน เอ ไอ เอส Play